แม้จะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลับไปเบิ่งบรรยากาศให้กำลังใจในพื้นที่ชายแดนกันแน่นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทรราชินีภูซรอนนะครับพร้อมให้บริการอีกเทื่อนึงหลังจากมีการลงนามครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการหยุดยิงครับ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีภูมิซรอน หรือชาวบ้านเพิ่นเอิ้นว่ารพสตภูมิซรอน ซึ่งซอยการทำความสะอาดอาคารสถานที่เพื่อยืนยันว่าพร้อมให้บริการตรวจรักษาโรคดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนอีกเทื่อหนึ่งหลังจากผ่านมาแล้วนะครับครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชา โดยนายชนินแสงนวลครับพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการซึ่งปฏิบัติหน้าที่ภายในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีบ้านภูมิซรอนบอกว่าสถานีอนามัยหม่องนี้ครับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทางคณะผู้บริหารตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบต่อการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยตามแนวชายแดนหลายครับหลังจากครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วตามข้อตกลงหยุดยิงได้สอบถามถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตลอดจนสถานที่ปฏิบัติงานเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์หากพร้อมก็ให้บุคลากรเร่งทำความสะอาดและจะเตรียมสถานที่เพื่อเปิดให้บริการแก่ประชาชนทันทีเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนบ่ต้องเดินทางไปไกลที่สำคัญสร้างหลักประกันว่ามีทีมแพทย์พยาบาลใกล้บ้านอีกเทื่อหนึ่งหากเจ็บป่วยฉุกเฉินก็สามารถตรวจรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ